สบายดีท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็มีอ่ซัมซุงกเกล็คซี่ A สาวเนาะมาสาธิตเปลี่ยนจอให้เบิผมตัวนี้อันนี้คือจอแตกเนาะลูกค้าเป็นแจ้งเอาจอแตกแล้วเนะาะเปลี่ยนจอเนาะทวิตก็ให้เอาถอดอ่าลังสีหมอกเนาะแต่ว่าในส่วนของตัวนี้มันจะแกะอ่าแกะลังก่อนเนาะจังหังหนหมดได้ตัวนี้ในการแกะนี่ก็คล้ายๆคือคลิปก่อนๆอะไรเนะาะเขาสิเอากันมีแถมาจิ้มเนาะ นี่แถวหรือว่าผู้ใดมีแนวอันบางๆหรือว่าหาแนวส่งหาอันส่งโวของของอันบอดี้มันนี่เนาะมันเงิงนบองใดมันเงิงเขาก็สามารถเอาเล็บเข้าไปเงิงได้เลยเนาะคือคือตอนนี้นะนี่น,ะน,น,ะนาะแกะได้เลยเนาะเาจะเป็นแบบนี้ก่อนสิแกะภาวาเครื่องได้เป็นเครื่องเดิมเนาะให้ออนได้เป่ปเาคมหรือว่าแอร์แอร์ฟอดได้แอร์ตัว ตัวลมเป่าคอมหอนเนาะตัวได้ก็ได้เนาะแกะเนาะตัวได้ก็ได้ที่ว่ามันเป่าให้มันหอนเลยกาคลนะายตัวเนาะคือตัวนี้กับโบได้ใส่เนี่ยเป่าตรงเนาะเพราะมันมันผ่านกันสอลายเธอแลเนาะแกะรถเนาะเนาะจะเป็นอย่างนี้แกะมานอะนะจะได้แบบนี้เลยแกะมาลายเธอแกะและนะ้วเนาะ ở đây một mình nhộn hoặc cái đinh ngọc đấy đang chạy mạnh cây hoa lên đó nó đó thằng lùm là cái thằng đó lên เนาะหลังจากนั้นก็ให้มาจิ้มสองโบนี่เลยเนะาะหุบไปเแกะง่ายๆตัวนี้เน้องเลยนะเยนาะได้มีเล็บแห่งแกะสบายเนาะจะเป็นแบบนี้เนะมา,มานะน,านี่หลังจากนั้นก็ให้เอาแกะตัวนี้เนาะแกะตัลุมนี่หัวใส,ส่จอมสิอบจุลุมเด้เนาะตัวเท่งนี่แกะออกรได้านงะ หลังจากนั้นให้เอาจอมาลองก่อนเนาะหลักๆนี่เฮางัดจอเนาะบ่เข้าล้ก็ได้งัดออกก่อนก็ได้เนาะมาแนวแหลมๆมางัดออกเลยเนาะเพราะว่ามันจอแตกก็ได้เนาะมันมีสโบงัดเลยเนาะงัดเลยงัดออกงัดออกจังซี่เนาะแต่ว่าเาสิลบเอาลงใส่อยู่ลเาะเสร็จแกวัอยู่นี่นะ6กับ6นหน้าก็ได้ หลังจากเอาแกะมาจอออกแล้วเนาะมาเอาจะใส่เลยเนาะบุพาวเก็บกระดาษขี้เก่าเนาะลองก่อนลองจอก่อนจังเก็บกระดาษขี้เก่าเก็บในบางกระดาษเนาะใส่ลงไปแล้วก็เอามาขังนี่เนาะให้มันตรงตามผักเก่าอันนี้เนาะเนาะหลังจากนั้นก็เอาสายแผ่ตัวนี้ใส่เนาะให้มันลงตามบอก Tui, khi cái này guo pa mở bung lên đó guo pa lại cái lông mở bung này đó, lên lên cái bung hẳn bưng này lên luôn เอาไปไม่งเลยเดี๋ยวบันบานเขาเลยนะเหตดกันได้บริมีพิธีพิธันนี้ยังใหม่ๆเนาะเบึงแล้วมันเข้าใจลดเนาะเห็ดไว้เป็นผลงาน้อรุ่นน้องเบึงเนาะหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเนาะเดี๋ยวเขาเป็นบึเบึงแล้วอาจจะเกิดความเข้าใจเนาะสามารถไปแบ่งปันต่อหลังจากนั้นเราสิมาเก็บขีดกาวทางนั้นนี่เนาะแต่ว่าเราสิเก็บออกโดยที่เบอร์ทายให้เบึงเนาะหลังจากนั้นเราจะมาต่อกล้กติดกาวเนาะสำเร็จเนาะเก็บขีดกาวแล้วเรียบร้อยเนาะ tất cả sẽ vừa ở đây đâu nó tự báo cả đều cả thì ok nó bằng chẳng ngăn cả à cho nó, đông xảy lên nó nhìn nó cho nó bông xảy lên đi đều cả khỏi bịp nó tự nhìn nó khỏi bịp đông tam lọc lên nó lọc cầu nó đứng nói

ลงขอบเปิดเนาะแล้วเขาก็มาเปิดเดขื่อนมังเลยเนาะคือมิดบบบนี้อยู่บนเนาะนี่เนะาะหลังจากนั้นก็รอให้มันขึ้นเนาะอ่าหลังจากมันขึ้นมาแล้วก็เลื่อนมันเนาะโอเคเสียง,งเสริกคือว่าได้ยินปกติเนาะเอาใส่เลยก็ได้เนาะ cái này nó cũng xảy đây dán cái vợt ok ừ. nó, đúng đúng lại bị bưng nó đun của nó chẳng bị vậy là hắn nọ đây nó, hắn nọ đây đây bạn này สำนะสบุจ็จจปาะเนี่ยโอ๊ยติดบอกว่าจอนี่เป็นจอตัวถือเนาะบเป็นจอแพงเลยะลังจากนั้นให้ติดฟารังเลยนะติดฟารังเลย khả còn nó thằng nào không biết ngay ngay luôn đó

โอเคเอาล้วก็ลุกไปแตะบ้างเนาะลุกไปแตะบ้างว่ามันเจ็บปันไหนเนาะเออว่าควรห้องแบบประมาณนี้เนาะ

นี่ก็บุใส่ก็ได้ยนะตัวนี้เจ้าอันนี้มันเป็นอาก้าสองล้านตัวนี้มันสิติ๊กแบบละเอียดเลยอถึงมันสิขอบมันสิบวแนวนก็บ่ห้มันขวดนะตัวนี้ไคกว่าเก้าไปทาใส่ติดเป็นสามแถวนี่างเงี้หลังจากนั้นเราก็ทาเก้าม่ได้นะวันนี้มาบนเดิมอันนี้ทาเก้าเสร็จแล้ว เปลเเเี่ยนราคานงบุเจ็บเน่น้อนเอนีนะจอจชนะบกิโต,แตีแสนเนะตัวสีแสนนี่มันจะางตัวนี้ถ้าเก่าลายเนี่นิดเน่นะ ตันนี้ก็เกี่ยวเนาะเกี่ยวเร่องีเนาะ่สีเนียตอนนี้เนี่ตันนี้แ่เนาะเกี่ยวแบบซมำแล้วนี่ โอเคเจาะแบบนี้ลังจังมันก็วางลงเลยเนาะบางลงเลยจะบปเจาะกูหูกันอย่นี่เนาะนี่เนาะลังจังมันตายอูได้ทุกย่างนลยเนาะ เป็นหูบูเจ็บดูนี่เป็นหูเนาะโอเคหลังจากนั้นก็มีตะล้อ,อให้เก่าแห้งเนาะยันจอมล้วนเนาะลองจำบ้างก่อนโอเคอ่ะหลังจากนั้นก็มีแต่สงกกูงตึกผาอะไรเนาะเก่าแห้งแล้วก็ได้ขอบใจนะได้เนาะที่ติดตามรับส่งคลิปจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ